พี่เต้พี่น่าจะส่งหนังสือให้แล้วเนาะ ใช่ไหม เดี๋ยวเช็คอีกทีนะแต่พี่คิดว่า พี่ทักไลน์ส่วนตัวหาเต้ ส่งหรือเปล่าหรือยัง เดี๋ยวถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวทักไลน์พี่มาด้วยนะครับหนังสือเมื่อกี้ไปส่งหนังสือให้แบม กับที่คนเนี่ย ส่งให้ โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับพี่มดก่อนนะครับเพราะว่า ในช่วงที่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ติดภารกิจเนาะก็ให้ พี่ฟางเขารันนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่มดจะรันต่อ ก็พี่มดเนาะก็เป็นพันตรีธนวัฒน์นะครับการศึกษาเนี่ยมาทำความรู้จักกับครูผู้สอนก่อนนะ ใครเป็นใครมายังไงมาสอนนะครับ ก็ช่างฝีมือทหารนะครับรุ่นที่44นะก็ปริญญาตรีวิศวกรรม อิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมนะครับเกียรตินิยมอันนี้มันพิมพ์ตกไปนะครับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็จากราชมงคลนะที่จบราชมงคลนะครับ ปริญญาโทการจัดการนะครับเป็นสายไอทีเนาะนะครับก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง วิทย์คณิตไม่ต้องห่วงเรื่องคณิตแล้วก็เรื่อง คอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์ไม่ต้องห่วง ทีนี้ก็หลักสูตรทางทหารอะไรก็ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ แล้วก็อาจจะให้ ติดตามช่อง YouTube พี่มดหน่อยนะ แต่ว่าช่องเพจติวเข้าในสิบทุกเหล่ามันบินนะครับพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันยังไงนะครับแต่ว่าพี่ก็เลยทำเพจใหม่นี่แหละที่เราได้ติดต่อกันก็ CapMod Tutor นะครับ แล้วก็ มีช่อง YouTube CapMod Channel นะครับก็ 2,500 จริงๆก็ยังไม่ถึงหรอกอยากจะให้มันถึง 2,500 ทีนะครับ ก็ฝากให้ พี่เต้ไป กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอันนี้ทำความรู้จักกับพี่มดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมา อ้าวแบมมา <laughs> แบมมา เอ้า เดี๋ยวนะแบม อ่ะแบม แบม แบมได้ยินพี่มดไหม
ได้ยินค่ะได้ยิน
โอเคครับ งั้นก็ได้ งั้น
ค่ะ
ยังไม่ปฐมนิเทศถึงไหนหรอกก็เดี๋ยวอีกรอบนึง
ค่ะ
ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ทำความรู้จักกันก่อนนะครับพี่มดก็พันตรีธนวัฒน์นะครับก็จบประมาณนี้นะจบได้นะครับ ปริญญาตรีวิศวะ อิเล็กทรอนิกส์โทรคมนาคมนะครับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วก็ปริญญาโทการจัดการไอทีนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่อยากจะให้น้องๆห่วงเรื่องอะไรนะ คณิตศาสตร์กับคอมพิวเตอร์นะครับไม่ต้องห่วงนะก็พี่มดสอนได้อยู่แล้วครับ แล้วก็ อะไรอีกอะ ไอ มีอะไรที่พี่จะแนะนำ ก็ อันนี้เป็น fact file เนาะก็เดี๋ยวให้ ฝากให้อันนี้ติดตามเพจนะครับเพจนี้บินมาแล้วนะไม่แน่ใจว่าจะกู้คืนได้ไหมก็เหลือแค่เพจ CaptMod Tutor นะครับก็ลองกดเดี๋ยวพี่จะส่งลิงก์ให้กดนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ก็มีความรู้อะไรเคลื่อนไหวต่างๆในนั้นนะครับก็เอาไว้คอยติดตามข่าวสารอะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ อะไรอีกอ่ะ อันนี้เป็นทำความรู้จักกับครูผู้สอนก่อนนะครับแล้วก็ ครูของเรานะครับก็จะมีประมาณ4คนเนาะก็จะมีประมาณ4คนก็จะมี พี่ฟางที่เคยได้เรียนภาษาอังกฤษนะครับพี่ฟางจะสอน หลักสูตรของในสิบทหารบกด้วยเพราะว่าจะสอน เคมีชีวะอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่า ก็ อะไรอ่ะ ก็เขาก็จะสอน เน้นไปที่ภาษาอังกฤษนะครับส่วนพี่กลอยบางครั้งก็อาจจะมีสอนคณิตม.ปลายบ้างนะครับแล้วก็พี่เฉลิมชัยอีกคนนึงก็สามารถสลับคณิตได้นะครับแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นพี่มดนะครับ พี่มดก็จะกลับมาแล้วนะ โอเคทีนี้ ในเบื้องต้นนะครับพี่ขอทราบ fact file ของแต่ละทั้งสองท่านก่อนนะครับ ทั้งสองท่านเนี่ยก็ พี่เต้ก่อน พี่เต้จะเน้นอำนวยการหรือปราบปรามนะ ที่เราคุยกันเพราะว่าพี่เต้เป็นผู้ชายพี่ก็เลยต้องสอบถามหน่อยนะครับ พี่เต้เน้นอะไร แชทมาได้เลยนะครับ ไม่เป็นพังใช่ไหมเต้ นะครับ พี่เต้เน้น ปราบปรามนะครับปราบปรามก็จะสอบตอนเดือนธันวานะครับเดี๋ยวมันก็จะมีระเบียบการอะไรมานี่แหละนะครับก็พี่เต้ก็ไม่ต้องห่วงหรอกนะมีมาแน่ๆนะครับ ทีนี้ช่วงนี้นะครับพี่จะรันเข้มก็จะเป็นรันเข้มที่อำนวยการชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าวิชาของอำนวยการเนี่ยพี่จะแยกออกอันนี้แบมดูนะ มันก็จะมีทั่วไปนะครับทั่วไปก็คือคำว่า math นี่แหละนะ มันคือวิชา math หรือว่าวิชาคณิตศาสตร์นี่แหละนะครับจะได้เจอกับพี่มดแน่นะครับ มี math นะครับมีไทย นะครับมีไทย นะครับ มีอิง นะครับมี งานสารบัญ สังคม นะครับแล้วก็พลด บ้านเมืองนะครับอำนวยการก็จะเป็น scope นี้นะครับแต่ทีนี้ ช่วงที่เต้เรียนเนี่ยนะครับเต้ก็เก็บตัวนี้ได้ใช่ไหมเก็บได้เก็บได้ เก็บได้เก็บได้นะครับ สารบัญเต้ก็เข้าได้นะมันก็ไม่เสียหายนะครับก็เข้าได้ก็เข้าได้ทุกคาบนะครับ นะแต่ว่าของเต้พี่ก็จะมีมันมีปราบปรามหลายคนนะครับพี่ก็จะใส่รอเข้าไปด้วยนะรอมันเนี่ยมันก็แค่แตกต่างกันแค่นี้เองนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเลือก section หรือว่าเลือกคาบเนี่ยก็ดูนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงนะครับก็เข้าเรียนได้ตลอดนะครับไม่ต้องห่วงนะเรียนยาวเลยจนสอบอ่ะนะครับเรียนกับพี่มดนะ แล้วก็ โอเค ทีนี้อันนี้ของเต้เนาะอันทีนี้ของ พี่แบม นะครับ พี่แบมเน้นอำนวยการนะครับพี่แบม ก็ รันตามนี้เลยนะครับตามสีเขียวทั่วไปไทยอังกฤษสารบัญสังคมพลดนะครับ ขาดไม่ได้เลย IT นะครับพี่ขอโทษลืมไป IT หรือว่าคอมนะครับที่เราต้องเช็คกันเรียนทุกคาบทุกคลาสนะครับใน10ก็ต้องเรียนนะครับใน10ทหารบกก็ต้องเรียนนะ ก็อันนี้แจกแจงวิชาที่เราจะต้องลงเรียนก่อนนะครับนะ ทีนี้หลังจากที่พอรู้ scope รู้ชื่อวิชาแล้วนะครับรู้ชื่อวิชาแล้วนะ ก็ต้องทีนี้มาดูการเรียนนะครับการเรียนของเราเนี่ย มันจะเป็นลักษณะออนไลน์เนาะเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือออนไลน์ คำว่าออนไลน์เนี่ยนะครับเราจะต้อง ตัดคำจำกัดพวกนี้ออกเลย เสียงที่พี่พูดไปเนี่ยให้ตีเป็นว่าเหมือนกับครูคนนึงครูที่สนิทครูสนิทกับครูคนนี้มานานแล้วอ่ะ แบบไม่ต้องแบบว่าพี่คนนี้แบบสอนยังไงอะไรเงี้ยคือไม่เข้าใจให้ถามว่าพี่มดอย่างนี้ข้อนี้ทำไงครับพี่มดมันขาดวิชานี้ไปครับพี่คือกล้าพูดกล้าถามเลยนะครับให้ความสนิทกันตั้งแต่วันแรกเลยที่เราคุยกันตั้งแต่วันนี้เลยนะครับไม่ต้องเกรงว่า ออนไลน์ไม่เห็นหน้าครูไม่รู้นิสัยครูไม่เกี่ยวนะครับเรามาเรียนเอาวิชาความรู้นะครับอันนี้ก็พี่ให้ เรียกว่าแนวทางปฏิบัติแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการเรียนออนไลน์ของเรานะครับอย่าใช้ข้อจำกัดในการไม่เห็นหน้านะครับ เราไม่ได้เรียนเอาเห็นหน้าเราเรียนเอาความรู้นะครับออนไลน์นะ ทีนี้นะครับการเรียนเนี่ยนะ ในคาบเนี่ยมันก็จะมีบุคคลหลายคนเนาะนะครับเราก็จะเห็นนะทีนี้เนี่ยเวลาเข้าเรียนเนี่ยพี่ก็จะ หลังจากนี้พี่ก็จะเข้าไปเช็คนะพี่จะเป็นเหมือนครูปกครองอ่ะ พี่ก็จะไปดูว่าแต่ว่าตำรวจเนี่ยส่วนมากโตแล้วรับผิดชอบตัวเองไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็พี่ก็จะแค่คอยตามว่า แบมเข้าเรียนไหมครับ เต้เข้าเรียนไหมคาบนี้ติดอะไรหรือเปล่าถ้าไม่ได้เรียนตามคลิปวิดีโอนะอะไรเงี้ยนะครับพี่ก็จะให้ scope แบบนี้นะครับ ทีนี้วันจันทร์วันจันทร์เราเป็นวันหยุดเนาะก็คือวันนี้นะครับวันนี้วันจันทร์วันหยุดนะครับมันเป็นวันหยุดนะ วันหยุดก็นี่แหละที่พี่ได้นัดปฐมนิเทศกับพวกเรานี่แหละนะครับ ปฐมนิเทศกับพวกเรา ทีนี้วันอังคารนะครับวันอังคารจะเป็นภาษาไทยนะครับภาษาไทยอาจจะเป็นคลาสรวมนะครับเพราะว่าความรู้ในการสอบภาษาไทยเนี่ยทุกที่ก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับไม่หนีกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นคลาสรวมอาจจะตกใจเด็กเยอะอาจจะสักประมาณ 17-18 คนนะครับไม่ต้องกลัวนะมีอะไรให้ถามเลยนะครับเพราะพี่ก็จะเข้าไปฟังพี่จะไล่ พี่ฟังครับขออนุญาตครับมีน้องๆคนไหน ไม่ get ไหมครับอะไรเงี้ยพี่ก็จะคอยเบรกคอยถามให้นะครับพี่ก็จะชงให้นะ แบมได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยพี่ก็จะถามเพราะว่าพี่ไม่ได้เป็นครูสอนเองบางครั้งพี่สอนได้แหละแต่ว่า ภาษาไทยนะบางครั้ง พี่อาจจะไม่ใช่ nature ภาษาไทยนะครับพี่ก็เลยอาจจะต้องให้ assign ให้ครูท่านอื่นเขาสอนนะครับอันนี้เป็นภาษาไทยทีนี้วันพุธนะครับวันพุธก็จะเป็นสังคมนะครับสังคมเนี่ยพี่มดก็อาจจะลงเองนะครับไม่งั้นก็พี่กลอยนะครับลงเองไม่งั้นก็คุณครูกลอยนะครับ สังคมพี่ก็จะมาสอนพวกอาเซียนพวกวัฒนธรรมพวก ศาสนา หลักธรรมศาสนาวันสำคัญอะไรพวกนี้ที่มันชอบออกข้อสอบอ่ะวนๆนะครับพี่ก็จะมาสอนพวกนี้นะครับในวันพุธนะครับส่วนวันพฤหัสเนี่ยเป็นอิงยังไงอิงเนี่ยมันเป็นวิชาสำคัญเพราะว่าบางครั้งเนี่ย มันตัดคะแนนได้เลยนะมันตัดตัวคนได้เลยนะสำหรับอิงนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ นะครับ แล้วก็อะไรอีก ก็จะมีวิชา ต่อไปอิงเนาะอิงเสร็จวันศุกร์ วันศุกร์เนี่ยก็จะมีคาบ math เก็บรายละเอียดนะครับอันนี้เฉพาะตำรวจเลยนะครับพี่ว่าจะลงเองวันศุกร์แต่ว่านนสอาจจะให้เขาเรียนอะไรก่อนนะวันศุกร์อาจจะเป็นสักช่วง สามทุ่มครึ่ง นะครับเพราะว่าช่วง สองทุ่มครึ่ง พี่จะให้น้องเขาเรียน ชีวะนะครับพวกใน10เขาจะได้เรียนชีวะช่างฝีมือเขาจะได้เรียนชีวะนะครับหลังจากคาบ สามทุ่มครึ่ง ไอ้พวกที่แก๊งใน10บางคนมันลงตำรวจไปด้วยก็จะมาเรียนด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นวันธรรมดาของเราว่าเราจะเรียนยังไงนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็น อะไรอ่ะ ไปจะเป็น วันเสาร์อาทิตย์นะครับวันเสาร์อาทิตย์นะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันเสาร์อาทิตย์ scope ของเราเนี่ยนะก็ เหมือนเดิมนะครับก็อาจจะตื่นสายนิดนึงนะครับเพราะว่าวันศุกร์มันหลายคนก็อยาก relax เนาะพี่ก็อยาก relax นะครับ วันเสาร์ก็ประมาณสัก 10 โมงนะครับ 10 โมงก็อาจจะเป็น math นะครับเพราะว่าให้ความสำคัญกับ math หน่อยเนาะนะครับเพราะว่าถ้าเรามั่นใจว่าเราทำ math ได้วิชาอื่นเฮ้ยมันก็พอๆกันเราว่าอะไรเงี้ยนะครับ math นะก็ 10 โมงนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็อาจจะเป็น 4 โมงไม่ใช่ครับบ่าย 2บ่าย 2กินข้าวเที่ยงเสร็จพักผ่อนอะไรเสร็จก็อาจจะมี รอ แล้วก็บวกกันกับงานสารบัญ นะครับช่วงนี้พี่จะเร่ง step ให้ตำรวจนะครับ งานสารบัญนะแล้วก็ช่วง สองทุ่มครึ่ง ก็จะเป็น อาจจะเป็น อะไรอ่ะ วิชาอะไรที่มัน ช่วง สองทุ่มครึ่ง อาจจะไอทีไงนะครับไอทีพี่มดลงเองนะครับไอทีนะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะ3คาบนะครับส่วนวันอาทิตย์ก็สายๆหน่อยนะก็เหมือนกันก็อาจจะประมาณสัก 11 โมงก็ได้นะครับ ก็จะมา math อเหมือนกันนะครับรันข้อสอบนะ แล้วก็บ่ายอาจจะเป็นบ่าย 3 โมงหรือว่าบ่ายโมงครึ่งอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็น เก็บรายละเอียดในเรื่องของ อะไรอ่ะวิชา วิชา อันนี้ก็เดี๋ยวพี่ assign อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ช่วงกลางคืนของวันอาทิตย์ก็จะมีอาจจะมี test นะครับ test เก็บรายละเอียดถามตอบ ในลักษณะที่เป็น oral test นะครับ oral test oral test ก็คือพี่ก็จะแบมวันนี้เป็นไง วันนี้อ่านถึงไหนแล้วนะครับ พัฒนาการถึงไหนแล้วครับมีสูตรอะไรติดหน้าห้องน้ำไหมมีวันสำคัญ วันก่อตั้งอาเซียนวันไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะถามเต้ อะไร แจ้งตายภายในกี่ชั่วโมงเต้ คำเป็นมีลักษณะเป็นยังไงเต้อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะเป็นลักษณะการ recheck นะครับเป็นการ oral test นะ การเรียนการสอนกับพี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคไหม อ่ะแล้วก็หนังสือเนาะพี่ก็ส่งให้ทุกคนนะครับ scope ในการเรียนการสอนก็จะอยู่ในหนังสือซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าหนังสือมันอาจจะขาดตัวงานสารบัญไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพี่จะส่งไฟล์ตามหลังไปให้นะครับ จะสังเกตว่าวันนี้พอดีติดภารกิจวันจันทร์มันต้องเคลียร์งานหลายอย่างนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำอินโฟกราฟิก จะสังเกตว่าพี่ก็จะมีอินโฟกราฟิกส่งให้ดูนะครับ กลางวันมั่งกลางเที่ยงมั่งอะไรเงี้ยนะครับส่งท่องสูตรวันสำคัญอะไรเงี้ยพี่ก็จะส่งอินโฟกราฟิกให้พวกเรานะครับโอเคนะก็จะประมาณนี้นะครับ ลักษณะ นะครับ โอเคเนาะ โอเคครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดนะครับ การเก็บรายละเอียดในไหน การเก็บรายละเอียดในห้องเรียนนะครับ ห้องเรียนของเราก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ห้องเรียนเป็นลักษณะยังไงครับสมมติเป็นแบบนี้นะครับดูนะ นะครับ ก็เดี๋ยวพี่แชร์แป๊บนึงนะครับ โทษทีห้องเรียนเรารู้แล้ว อันนี้โทษที อันนี้จะเป็น Facebook กลุ่มปิดนะครับ Facebook กลุ่มปิดเดี๋ยวพี่จะส่งลิงก์ให้ เด็กใหม่ทั้ง3คนนะครับ add เข้ามานะครับ add เข้ามา ก็ พอดี ติดภารกิจนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเริ่มอัปเดตนะครับ อัปเดตพวกคลิปวิดีโอที่เคยได้สอนไปนะครับ ก็จะมีลงอินโฟกราฟิกไปบ้าง แล้วก็มีคลิปวิดีโอย้อนหลังที่วันไหนเรียนอะไรไปบ้างนะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับลักษณะนี้นะครับ นะครับพี่ก็จะลงไว้แล้วก็เราอาจจะไปนั่งเรียนนะครับ นั่งเรียนเสร็จก็ถ้าแบบไม่เข้าใจก็สามารถ capture หน้าจอมาถามอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ของเราก็มีไลน์กลุ่มเนาะไลน์กลุ่มอันนั้นเรารู้อยู่แล้วเห็นอยู่แล้วเนาะนะครับ โอเคนะ นี่ก็ทำความรู้จักกับหลักสูตรของเราแล้วนะครับ โอเคทีนี้ใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมสำหรับ ทั้งสองท่านครับ ไหม เดี๋ยวพี่ขอเฉลยแล้วกันนะนี่วิชา โอเคไหมใครมีอะไรสงสัยไหม คิดว่า
ไม่มีค่ะคงไม่มี
ครับ
แต่พรุ่งนี้ไม่แน่
โอเคโอเค ก็โอเคเนาะก็คิดว่าน่าจะ การ เตรียมตัว ของเรา ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดหรอกแต่ว่าพี่ก็จะพยายามทำงาน เราให้ออกมาดีที่สุดนะครับนะเพื่อพวกเราเนาะ โอเค อ่ะวันนี้ใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไม่มีไม่มีก็เดี๋ยวมาเจอกันในวัน พรุ่งนี้นะครับ เจอกันในวันพรุ่งนี้ในคาบเรียนเนาะ นะครับอ่ะโอเค ไม่มีก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโอเคพี่เต้ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนังสือน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ ปึ๊บโอเคเต้